ทุกคนมาดูพญานาคในวันที่ลมแรง ดูดูน้ำที่พญานาคพ่นออกมานะคะ กระจายไปตามทิศทางลม ตะกี้กระจายมาทางนี้ ตอนนี้กระจายไปทางโน้น อ้อมไปฝั่งโน้นเหรอ เนาะ ละอองน้ำก็จะพ่นกระจายไปตามทิศทางลมจริงๆค่ะ ตอนนี้มีลมแรงมากนะคะเนี่ย สังเกตจากคลื่นในน้ำได้นะ มายืนตรงนี้แบบแทบจะ จะปลิวอะค่ะ แต่สร้างคลื่นได้สวยงามเนาะ ท้องฟ้าก็เป็นสีชมพูชมพูวันนี้หวานมากค่ะเพื่อนๆ สีท้องฟ้าแตกต่างกันไปทุกวันเลยค่ะ ลมแรงมาก วันนี้กลับบ้านแล้วฝนจะตก มันฝนจะมาเร็วๆนี้นะคะทุกคน ก็จะเดินมาที่นี่แล้วก็ ขึ้นรถกลับบ้านแล้ว พามาชม พญานาคพ่นน้ำ แต่ว่าน้ำ จะตีไปตามลมนะ กระจายไปตามลม สวยงาม ท้องฟ้าเปลี่ยนสีอีกแล้วนะ ชมพูเข้มขึ้นกว่าตะกี้นะคะเพื่อนๆ วนาลีกลับบ้านแล้วเนาะทุกคน ขอบคุณที่ดูโฆษณานะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณา ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ให้วนาลีเนาะ มีเรือด้วยวันนี้ มีเรือมาจอดอยู่นี่ เมื่อวานนี้เขาแข่ง เอ่อ เขา เขาพาย เขาซ้อมพายอะเนาะ แต่วันนี้เขาไม่มา ก็เลยเห็นเรือจอดอยู่ที่นี่ค่ะ เรือก็สีสวยมากนะ สีเหลือง เข้ากับ location พญานาคเนาะ พญานาคก็สีเหลืองทอง ตึกนู้นก็สีเหลือง สีเหลืองเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองเนาะ สวยงามจริงๆนะคะเพื่อนๆ เอาเรือมาให้ดูแล้วนะคะ ไม่ ไม่ได้เอามา เขามาจอดไว้นะเลยถ่าย เอามาฝากเพื่อนๆ ก็เหมือนนาเอามาให้ดูในจอผ่านจอเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณ ที่รับชมโฆษณาให้ วันนี้วนาลีกลับแล้ว ดูนายอยากดูน้ำอะ เพราะว่าพอลมแรงมาน้ำก็เปลี่ยนทิศอะ ก็เลยไม่ได้ไปไหนสักทีเนาะ ลาเพื่อนไปหลายรอบแล้ว <laughs> อีกสักนิดนึงนะคะ เราจะให้ดูทิศทางของน้ำเห็นไหมคะ จริงๆเขาพ่นมาทางนี้ แต่ว่าลมตีกลับไปด้านหลัง ด้านหลังพญานาคค่ะ เป็นละอองปล่อยไปด้านหลัง ก็ทำให้เกิดแบบเหมือนควันนะเนาะ น่ะ สวย สวยงามมากๆอะค่ะ ไปแล้วจริงๆนะคะ ตอนนี้ ขอบคุณที่ดูโฆษณาให้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย